ถูกต้องแล้วครับ กลิ่นหอมของมะกรูดช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย เนื่องจากมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ภายใน การเลือกน้ำมันหอมระเหยจากมะกรูด ควรเลือกความเข้มข้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับ หากความเข้มข้นมีมากจนเกินไป อาจทำให้ระคายเคืองได้ คนที่มีความเครียดบ่อยๆ ถ้าได้สูดดมน้ำมันหอมระเหยจากมะกรูด จะทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ช่วยให้ความเครียดบรรเทาเบาบางลงได้ สอง มะกรูดรักษาอาการบอบช้ำ ใช่แล้วครับ มะกรูดสามารถรักษาอาการบอบช้ำได้ไม่แพ้ใบบัวบกเลย เพราะมันมีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงขึ้น แก้อาการอาเจียนเป็นเลือดให้ดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะส่วนของใบที่มีคุณสมบัติทางยา มีทั้งสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่สูง จึงช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งได้ดีอีกด้วย สาม มะกรูดช่วยลดคอเลสเตอรอล